สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Master Duel Masochist อี พี ห้าสิบเอ็ด ครับ ซีรีส์ที่ชนะหนึ่งเกม เปิดหนึ่งแพ็คครับผม และนี่คือ deck list ของเรานะ หลังจากผ่านมา ห้าสิบ อี พี นะครับ จะขึ้นปีใหม่อยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้ตอนที่ record นะครับ ที่ได้จากสัปดาห์ที่แล้วก็หลายใบอยู่นะครับ deck เปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ อันดับแรก Conflict ใบที่สองดีครับ ก็เอาตัวแรกลิงก์เป็น Anima แล้วก็ special อีกตัว แล้วก็เอาไปลิงก์ต่ออะไรก็ได้ตามใจนะครับผม อ่าฮะ ใบที่สองเป็น Nightmare Apprentice ครับ ทิ้งหนึ่ง special แล้วก็ search อ่า Illusion จาก deck ขึ้นมือนะครับ ซึ่งก็ใส่มาเป็น target ก็ Void Burial นะครับผม ถ้าเกิดมี monster ที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมลงหลุมนะฮะ ก็ special จากมือครับ ง่ายดาย แล้วก็อีกใบหนึ่งแหมไม่พูดก็ไม่ได้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะใส่ได้นานแค่ไหน เพราะกูก็ไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์กับเราเท่าไหร่นะครับผม skill God Brain no skill no brain นะฮะ เอ็กตาได้มาเพิ่มหนึ่งใบเป็น Light Dragon Ignister ครับ generic rank สี่ถอดหนึ่งทำลายขั้นต่ำหนึ่งใบนะครับ ตามตาม Ignister ที่อยู่บน field นะครับผม โอเค จบการรีวิว ไป deck let's go play game โอเค Kiss Cure time เอ่อโคท็อกเกอร์ กูควรเก็บเล็กคิวเซียแต่ไม่ทันละไอ้เหี้ย Well, it's too late. It's too late now. Best bot ลำไว จบไว สิ่งคอน ถ้าสปีดเดอร์ลงมากูออก I think I think <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งส่งมาเจสติก <laughs> โอเค Master Pack ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ มาโดเช โอ้ my god มาโดเช จะได้ เฟอร์ higher a little higher อ้าว ระหว่างรอมันจบ turn นี่กูจะวิดพื้นได้กี่ทีวะแชทลองลองคำนวณหน่อยได้ไหมยี่สิบ ยี่สิบแน่นอน แต่มึงจะไม่เห็นมึงจะไม่เห็นกูนะ แต่กูวิดคือวิดก็ได้นะ แต่มึงจะไม่เห็นกูนะ ถ้าถ้าเกิดกูวิดแล้วมึง ถ้าเกิดกูวิดแล้วกูมาบอกมึงมึงจะเชื่อกูไหมเอ้ย ลองดู อ่ะหลามหลามนั่งไปก่อนนะ หลามมันเอียงอ่ะมันมันไม่ค่อยได้ ผมว่ากูทำได้ถึงยี่สิบป่ะวะ เฮ้ย ต้องกูต้องทำได้สิวะ ว่ากูต้องทำได้สิวะเฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไม่ถึงยี่สิบว่ะ ไม่ถึงยี่สิบมันผ่านก่อนไอ้เหี้ย เออ มองไม่เห็นใช่ก็บอกก็บอกแล้วมันจะไม่เห็นไอ้เหี้ย แล้วพูดไงเนี่ยกูเหนื่อยฟรีปะเนี่ย เชิญ มึงจะมึงจะฆ่ากูทางอ้อมใช่ไหมเนี่ย จวดสอง easy มึงจะขึ้นเหี้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย หลอกลวงกูนึกว่า ต่อยสิบเซน ขอพัก Let's go เดี๋ยวทำละ Master Pack ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Super Rare ฮะ Tribute Burial tribute summon monster สอง tribute ด้วยการ banish มอนเอ่อ monster หนึ่งตัวในสุสานแทนได้ tribute monster เลยนะเว้ยนะ Oh my god this is ass หมอบทวิตเตอร์ผ่านแม่ง White Sardine Oh my god white white ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีนะ มึงมีในมือด้วยเหรอ โอ้เลเวนสแกติกกูงอนเลยนะเหี้ย อันนามอนเนี่ย โอโรอันนามอนนี่ กูจะดูทำไมวะ แม่งมีแต่ White Sardine นะเหี้ยกูกูหาอยู่ไอ้เหี้ย target อะไรวะ ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ ไอจูอนิมาไหม ง่ายๆดีกว่า อย่าหมอบเยอะได้ไหม ไม่หมอบเยอะได้ไหมอะ คอมเพลสโอเค ว่าใบนี้คอลัมน์เดียวกัน Imperm แน่ๆ ใบแรกอันตรายเสมอ นั่น นั่นไงล่ะ กูไม่อยาก tribute อนาบอดี้เลย แต่ไม่เป็นไร มันจำเป็น สังคมจำเป็นต้องทำแบบนี้ Bro that's not fun อ่ะ เชิญมึงจั่วหนึ่งใบยังมีความสุข เอาเลยครับหนึ่งใบถ้วน อย่าในเกตก็พอ โอเค มันไม่ได้ใช้ Anemone เหรอ Anemone target อ๋อ Marincess โอเค กูก็งงทำไมไม่ใช้วะ อ๋อ มีแต่ Marincess กูลืม ปกติกูเรียก Anemone แค่ใน Marincess Most distant อะไรไม่รู้ No No That is bad. ไม่อยากเห็นโกตีหรอกนะ โอเค We have a clock.
เออ you have one turn.
Set pass nice kick by kick by กูควรจะเปิดตอนแบบตอนจะใกล้ถึง Battle Phase อะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เย็บไป Master Pack ครับ Parasomnia Pillow อ่าหาในช่วงเอฟเฟกทำลาย Equip Monster Technically ก็เป็น Removal แหละ ถ้าสงสารเพราะว่า Equip Monster ถูกทำลาย สเปรย์ Parasomnia Token สวมให้ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ yeah End Phase Destroy แล้วก็สุดท้ายครับ Memory Loss Negate Effect Attack Position Activate Negate Effect แล้วก็เปลี่ยนเป็น Face Up Defense ดีครับ ครับผม Deck List ฮะ เอา Skill Drain ออกไปก่อนนะครับ เอา Memory Loss เข้ามาแทนครับ เพราะว่ามันเป็น Imperm ใบที่สาม I guess นะครับ ต่อจาก Hawk Blade แล้วก็ Tadpole Nightmare ครับ ตามนั้น ไป Duel ไอ้นี่มันตัวเดิมเลยปะวะ ไอ้นี่มันตัว ไอ้นี่มันตัวเมื่อกี้ปะวะ ไอ้ตัวที่กูต้องนั่งวิดพื้นปะนะ กูว่าตัวนี้แหละ ตัวนี้จริงเปล่า S Boss
ไอ้เหี้ยทำไมมาเป็น พี แอล เอส Force เฉยเลยวะ
Orifice Monster ฝ่ายตรงข้าม Activate Effect Bandit S Force จากมือทำลาย โอเค นั่นแหละหมอบกันไม่ต้องไม่ต้องรีบก็ได้ ไม่ต้องรีบหรอก ให้กูไป end phase เถอะ นี่กูยอมให้มอนเลยเนี่ย ฮะ อ๋อ ชัวร์ ชัวร์ ถ้ามัน exceed ตอนนี้เอา เปิดก่อนก็ได้เผื่อมัน exceed โอเคกูว่าวิดพื้นก็ได้ วิดพื้นก็ได้แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย อ่ะไม่ต้องวิดพื้นละ เย้ไม่ต้องวิดพื้นแล้วโว้ย <laughs> สิบสองโอเค โอเคบอทบอทแหละ
เย้
คือคืออะไรรู้ไหมกูว่าเราปล่อยนอนไว้อย่างเงี้ยแม่งก็ตีเข้ามาเรื่อยๆเองอะ ผิดโซนนี่ จั่วสองไปเลย let's go Heartbeat โอเค Oh my god more jam มีแต่คนกลัว เย่ Master Pack ครับ super rare ครับ Deep Sea Repetitive Repetitive ไม่น่าทำอะไรกับเราเท่าไหร่ หนึ่งในเกตผ่าน สตรีมเมอร์เป็นบ้าแล้วว่ะ Oh my god kitchen we cook เกตแม่งไม่คิด just negate the first one It's gonna be fine ทำทุกอย่าง ทิ้งทุกอย่าง อ่ะ another one another one red beat down bro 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 why you here why are you here why are you here Mister Albus the bastard guy เอ้ย ไปช่วยเลย เซตเซตคิเซียแม่ง อยู่รอดไปวันๆ เอามาเรียกได้กูลเอ้ยเชนโจวา อ๋อ ทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้ล่ะ ไม่เอา ไม่เอา Mirror Jade ได้ไหม No Mirror Jade please. Can we can we no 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 come on no no ไอ้เหี้ย reskin Branded ด้วยว่ะแม่ง reskin Branded ด้วยว่ะอาจจะมีความหวัง เราอาจจะมีความหวัง มันเสียการ์ดไปหมดแล้วมันดี แล้วก็เม็ดกำยำผ่าน เอาไปกูให้สองพันเจ็ดเลย Come on come on yes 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 ออกมอนอีกตัว Extender สักตัวหนึ่ง ไม่ใช่ Extender แต่ดี แต่โอเค น่าไม่เป็นไรให้อีกที กูให้อีกที กูให้อีกที เช็ดกันสวย โอเค โอเค just just punch we punch เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว bastard guy ใครจูกันนะ ฮัลโหล is again It's me big guy เราจะนั่งมองกันอย่างนี้ตลอดไป มึงไม่มีหรอก อย่าหลอกกู โอเค fucking เอออนาคอนดอมไอ้เหี้ย You don't read the guy You don't read the guy You not read the guy ไม่ขโมยได้ไหม Can you not steal please No steal please เออ I'm dead I'm dead มึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วอ่ะ เซตอโบเรียดีกว่าไอ้เหี้ยเด็กเดิมเลยนี่หว่า That that is not good right? อะไรวะเนี่ย กูดูอะไรวะเนี่ยกูให้เรียกกูให้เรียก บอทตัวนี้แฟนซีมาก เอสฟอร์โกคีลา yeah all star บอท all star ไอ้ถ้าเราขึ้นเราก็ไม่ได้เจอมันอีกแล้วสิ ถ้าเราขึ้นไปเราก็ไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะสิคิดถึงแย่เลย แล้วใครจะใครจะแจก Master Pack ให้กู Master Pack ครับ Mask Change ทู มี Dark Law วะเชื่อกูมี Dark Law วะแล้วก็สุดท้ายครับ ซาราแมนเกตบีทไบซัน decklist ครับผม อัปเดตนิดหน่อยก็มีเซตแพ็คคู่นะครับ Mask Change สองกับอันคีนะครับ เพื่อเราโดนแบบ turn แรกเราตายห่าอะไรอย่างนี้ เราอย่างน้อยเราก็โดด quick play เป็นอันคีได้นะธาตุมืดเนาะครับ ตามนั้นแหละ ไปต่อ That is that is bad เออดูเลย เอาเลย ซัก เด็กซัก เอ้ย โอ้ my god Mister Suck เย็บจะดึงบอลกูไปหมดเลยไปได้จะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เอาไปก็ได้ Take it. เออเออเออ It's jamming time. We jam, we jam. Jam time.
เป็นไงล่ะ เจ็บปวดใช่ไหมล่ะ โอเค จุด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 อาบอเรีย มงซารีบอง เอ่ย โอเค อีกแล้วเหรอ่ะ มึงมีอีกแล้วเหรอ่ะ กูเริ่มสงสัยแล้วมึงมีอนิมาป่าวะ มึงมีอนิมาจริงไหมเนี่ย You know what? Fine. อยากกดใส่ Relinquish มากกว่า แต่ไม่เป็นไร อืมมีวิธีไหม เก๋า ทีบิวซัมมอนกีดาร่าแล้วก็จบจบ เย้แปดร้อยเอาไป เอาไปแปดร้อย อ่ะกลัวแล้วสิ มึงกลัวแล้วล่ะสิ God damn it. God damn it. เอฟเฟกต์อะไรวะยังไม่ได้อ่านเลย มันบวกพลัง ใช่ แต่มันตีไม่ได้ไง ถ้ามันบวกมันจะตีไม่ได้นะ มึงคิดว่ากูใช้ addition มากี่ อี พี แล้วไอ้สัตว์ <laughs> เรามาแข่งกันอ่านไหม เรามาแข่งกันอ่านไหม But it ดูอ่านในวงเล็บนะ อ๋อ แชทมองไม่เห็นอีก ทำอะไรวะ เออ เออ ช่างมันเถอะ But it cannot attack this turn. I want I want to game. You know you know I want a game. จบแล้วเหรอ โอเค ขอบคุณ No, not stop build the wall. Not build the wall, please. เดี๋ยวกูเรียกทิวเบิร์ดแม่ง ไม่สนด้วยเหี้ยกูจะเอาสามตัวลิงก์ไปทิวเบิร์ดไอ้สัตว์ Triple Burst Time บ๊ายบาย Master Pack ครับ โดนัท โดนัท Generic Scale ศูนย์ครับ อ๋อ อ๋อ แกคอแคทิละ อ่า กูต้องถึงขั้นใส่เพิ่มเพื่อเรียกไหมเนี่ย กูต้องใส่โอเกอร์เพื่อเรียกมึงไหมเนี่ย แล้วก็สุดท้ายครับ Thomas and Friend Yep Apprentice มึงไม่รู้จักเน็กกูซะแล้ว มึงไม่รู้จักเน็กกูซะแล้ว ผ่าน <laughs> ไม่รู้ความเก่งกาจของเด็กกูซะแล้ว Stardust Illumination ไฟว์ ดี ไฟว์ ดี All Star อ๋อเอ๊ะอ๋อเกิดอะไรขึ้น เขาทำทุกดังเพื่อได้จังสปีเดอร์ใช่ไหม ไม่ใช่ด้วย กู summon ได้ยัง กูขอกู summon ได้หน่อย ขอกู summon โบลิบูเรียลของกูหน่อยขอบคุณ นึกว่าจะจังสปีเดอร์แล้ว Illumination โอ้โอ้เกิดเฮียอะไรขึ้น สุดท้ายก็บาลอนอยู่ดีดีกว่า รอยอลด้วยนะ มึงแค่ลำแบบแฟนซีบาลอนอะไม่เศร้าจัง บาลอนด้วยโฟกัส combo โฟกัสบาลอน combo ใครเนี่ย ใบ ไอ้เหี้ยเบสบารอนว่ะ Master Pack สุดท้ายของปีนี้ครับ ของปีนี้แต่ว่า record จะออกในสองอาทิตย์นะครับ เพราะงั้นมันเลยไปแล้วนะ Flame Wingman โอ้ว้าว ครับผมแล้วก็เอาตะเลใบสุดท้ายของ อี พี นี้มันคือ คือใครวะไอ้เหี้ย